การใช้เหยื่อปลอมหลอกเหยื่อผิดมาตราไหนบ้างครับ
ผิดมาตรา 123 หลอกลวงฉ้อโกงให้บาดเจ็บและเสียชีวิต ดังนั้นจำเลยถูกงดออกหมายเป็นเวลา 1 เดือนครับ
โอ้โหเรือ ดึงโอ้โห เนี่ยผม โดนฮะ โดนแล้วโอ้โห ดึงคายักครับผมลากคายักครับ โอ้โห นี่ครับผม รู้เรื่องครับ โดนบลู F3 เข้าไปครับ โอ้โหไม่เข้าหวิงด้วยครับไม่เข้าหวิงด้วย ใจเย็นใจเย็น โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าหวิงนะครับ เนี่ย ทุลักทุเลครับผม ตอนแรกนึกว่าไม่มีตัวนะครับวิ่งซะเลยนะครับผมสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยฮะ โอ้โห ประมาณนี้เลยครับผม ไม่ดันไม่อะไรครับขึ้นซัดเลยครับดื้อๆเลยครับขึ้นตุ้ม จบเลยครับรู้เรื่องครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคัน Bison Blue F3 นะครับตัวนี้เป็น F3 นะครับอันนี้เป็นตัวทดสอบนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ สินค้าตัวจริงจะเป็น F3 นะครับเนี่ยส่วนรอกก็จะเป็นรอก Spider X นะครับผมเนี่ย Spider X สวยๆเลยสายก็ยังเป็นสาย Bison S2 อยู่นะครับผมนี่ครับรู้เรื่องครับผม โอเคครับ